สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ Everyday โคราชนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมมาชมบรรยากาศการรับรางวัลกับกิจกรรม Mission Go 2025 นะครับ วันนี้เรามากัน 4 ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสกอฟคนสวยนะครับ พี่อ้อแล้วก็พี่เมย์นะครับผมก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าไปในร้านนะครับเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศรอบๆร้านกันก่อนนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าร้านนะครับ ผมก็จะมีน้ำตกนะครับสวยงามนะครับ ผมอยู่ด้านข้างร้านนะครับ แล้วก็จะมีจุดให้อาหารปลานะครับจะเป็นปลาคาร์ฟนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีสะพานให้เราเดินข้ามไปถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลังร้านนะครับ ก็จะมีไดไอซ์เหมือนกันกับด้านหน้านะครับ ผมแบบบรรยากาศดีมากๆนะครับ ทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปแวะกินกาแฟได้ที่ร้าน Everyday โคราชนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะครับ ก็จะมีทางกลุ่มผู้บริหารจากร้านต่างๆนะครับผม แล้วก็นี่เลยครับผมเจ้านายผมนะครับบอสกอฟของผมนี่ให้ความสนใจกับตรงนี้มากนะจะเป็นที่กดเบียร์นะครับเพื่อนๆ ใครที่สนใจก็ลองมากดชิมกันได้นะครับผม จริงๆก็น่าจะขอบอสสัก2-3แก้วก่อนนะเพื่อชิมลางก่อนนะครับกับตรงนี้นะครับนี่บอสผมให้ความสนใจมากนะครับผมแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นคาเฟ่ของที่นี่นะครับผมนี่บอสก็พามากินกาแฟต่อนะครับผมราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 120 บาทนะครับ แล้วก็เมนู signature ก็จะเป็นนี่เลยครับผมมัทฉะโกโก้นะครับจะมีขายเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมแก้วหนึ่งอยู่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับผมนี่ตอนแรกผมว่าจะสแกนจ่ายให้บอสนะไม่ทันนะบอสจ่ายก่อนไปแล้วโอเคนะครับผมแล้วก็สแกนจ่ายไปแล้วนะครับ4แก้วก็ประมาณเกือบเกือบ500นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีเมนูขนมเค้กนะครับตรงนี้นะครับราคาก็จะเริ่มต้นที่ชิ้นละ 120 บาทนะครับใครที่สนใจก็มาลองชิมกันได้นะครับผมนี่ครับเมนูที่เราสั่งก็ได้แล้วนะครับผมจะเป็นอเมริกาโน่โคโค่นะครับผมแก้วละ 120 บาทนะครับ เจ้านายจ่ายให้เรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับสวยงามนะเอาแก้วมาวางไว้ถ่ายรูปเก๋ๆครับเพื่อนๆก่อนกินนะครับ แล้วก็มาดูด้านในนี่ครับมาเจอเมนูอาหารนะครับ ก็ไม่พลาดที่จะแวะดูนะครับผมราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมพอรับได้นะครับนี่ครับผมแล้วเราก็เข้ามานั่งทานอาหารนะครับ เมนูนะครับทาง Honda จัดให้นี่นะครับเพื่อนๆตามภาพที่เห็นเลยนะครับผมนี่ครับก็ร่วมกันกับพี่ๆจาก Honda นะครับก็ตบท้ายด้วยปิงชูนะครับผมนี่ครับกินเกลี้ยงกันเลยครับเพื่อนๆแล้วก็มีกิจกรรมกล่าวเปิดงานครับกับทาง Honda นะครับผมก่อนจะทำพิธีมอบรางวัลนี้ครับก็รับมอบรางวัลกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ